จายคำแลจายแสงในเขาเป็นอ้อยก่อหลีกันค่ะว่า ข้าจองไล่โซ่กันกว่าแอวก็ดีนำปังหลายตีหนึ่ง ตึกไปกว่าไปมากก็ดีหาดทรายเส ขาจองก็เลยอุบกันกว่ากว่าขึ้นขึ้นเสียยก็เถียงกันแม่นยายก็ จายคำสั่งเลยเอาตามือปล่อยมันหน้าจายแสง ก้อยกาจาย แสงซ้ำอ่ำใจลำเสียมกา ก้อยกาห้ามอ่ำตักเสียงสัง จายแสงสั่งเลยเอามือเสียก็ แต้มไม่เหนือหาดทรายว่า เมื่อในอ้อยก็ข้าเฮ็ดให้เหนือข้า แต่ไม่ว่าในเสเขาสั่งเลยไปลงกว่าถึงกะดีน้ำเสียก็เลียนน้ำจอมกันที่นั่น ย้อนเบอร์กึ่งกลางเสียก็จายแสงจังไลจมน้ำกาจายคำจังไลเป็นผู้ก็อันจอยไว้ขายเยา ไว้เส จายแสง หายแก่นน้ำเยาก็สั่งไลแต้มไม่เหนือหมักยินว่า เมื่อในอ้อยก็ขาจอยอาสาขาไว้ ในขายเยา ก้อยกาจายคำแต่ล้อมบนในใจว่าเอ้ยอ้อยก็เฮาในเฮ็ดสังวะใน มันจังเลยถามอ้อยก็มันว่าเฮ็ดสังแล ไม่ซ้ำแต้มไม่จังในล่ะ ใน จายแสงสองยุ่มเสตอบว่า มืออ้อยก็เฮ็ดให้เฮานั้นเฮาถูกหลีแต้มไม่เหนือหาดทราย ยอก็ลมเตท่องปัดเป่าเฮอมันหายกว่า อำไว้กาคันสังในเฮ็ดนั้นเสจายคำก็สั่งเลยหันใจเตว่าหันใจเหนืออ้อยก็มันเตเตเยา ยินชมขอบใจค่ะอย่าลืมกดติดตามและปันแรงใจค่ะนะ ปุ่นตาวันเมื่อในมักสูงค่ะ